เนี่ย เดี๋ยวต้องดูด ได้แรงอก สวัสดีค่ะ MF Channel in Phuket วันนี้พามาชิมเปิดพิสดาร <laughs> เปิดพิสดารค่ะ แมงพลัด แมงพลัดค่ะ แม่ส่งมาให้จากนคร แม่ส่งมาจากนคร ฮะ เอาปีกออก ตัวแค่นี้นะคะ แล้วก็แม่นะคะ ต้องนั่งแกะปีกมันออก ทุกตัว แม่น่าสงสารมาก ป๊า กินไหมเต็ง ใครไม่กล้ากินนะคะ ฟาฟากับเฟยยืนอยู่ข้างๆ โอ้ เด็กไม่กล้ากิน นั่นคือแมงพลัดค่ะ มันมาก เก่งมากลูก มันมาก นี่ข้างในมัน
มันกินตรงไหน
กินได้หมดเลย ข้างในมันจะมีไข่มันๆ
นี่ปีกไม่ใช่เหรอคะ
พี่ฟาก็กินน้ำ
อันนี้ปีกไม่ใช่หรือคะ
ปีกก็ไม่ได้
ก็ปีก อันนี้ก็ปีก
แล้วก็
ก็ปีก อันนี้ก็ปีก
หาไข่ตัวอ้วนๆ ให้ดู มันๆ อร่อย
แซ่บ
นี่ไง
มีแต่ตัวที่
แต่ว่า บอ ฟันไม่ดี มันจะเป็นชาน แล้วก็เคี้ยวดูดน้ำ ดูดน้ำความหวานแล้วก็
มัน
ความมัน ดูดน้ำออก แม่ผัดมาให้เรียบร้อยค่ะ แม่ผัดมาให้เรียบร้อย แล้วก็เอามาอุ่นอีกที เลยค่ะ นี่เลยค่ะ มันนี่เลย นี่เลย ชัดเจน
อันนี้กินได้ไหม
อันนี้อร่อยลูก กินเนื้อเนี่ย ไข่มัน
กิน
ไข่วะ ไขมัน
ไขมัน
ไข่ อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
แบบอร่อยค่ะ
มาเลย มาเลย
อร่อย อร่อยมาก มัน
อร่อยมาก
เด็กบ้านนอกเท่านั้นที่จะเข้าใจ ไปขายแล้ว เอ้ย
ที่มาม่าให้กินแต่กี้ได้เลยไม่อร่อยที่หนูกินแต่กี้อยู่แล้วอร่อย
มันมาก มันตุบ
มันค่ะ ก็ใช้ได้
ที่บ้านป้อยเรียกว่าแมงพลัด
นะ
มัน ยัมมี่ค่ะ อร่อยค่ะ หากินยากค่ะ กลางคืนมันจะมาเล่นดวงไฟ อยู่บ้านนอกไฟฟ้าไม่ค่อยมีใช่ไหม
หายาก
ไฟฟ้าหายาก พอมาเห็นไฟมันก็จะบินมาหาไฟ
อร่อยนะ เดี๋ยวที่เกิดที่บ้านไม่ได้มาให้หนูกินนะ ว้าหัว
ด้วย เคี้ยวแล้วก็ ดูดน้ำหวาน ดูดน้ำมัน
หวานเหรอ
ขายทิ้ง
กินแบบ หนูกินไป แต่มันไม่ค่อยอร่อย นะคะ
อร่อย แม่ต้องมาให้เป็น
ลัง
โลนึงได้ นี่นิดเดียว
นิดเดียวของโลนึงเหรอคะ
มันเยอะ
อยู่ไหนอะ สองข้าง คือจะเก็บไว้ให้วันนี้
หากินยาก อยู่ภูเก็ตยายอุตส่าห์ส่งมาให้ค่ะ พอแล้ว <laughs> เลย ชอบ จริงๆมัน
กินหัวได้ไหมคะ
ได้ค่ะ จริงๆมันมีไข่กันหรอ ไข่ขาวๆอร่อย แม่ทำร้อยกัน
หนูไม่กินหัวตั้งแต่แรกหัวอร่อยกว่าอีกอะ
แล้วก็เคี้ยว เคี้ยวเสร็จก็ดูด ได้ดีไหมคะแมงพลัด <laughs> ฝากไว้ด้วยค่ะคลิปแมงพลัด <laughs>
เอาพี่
เนี่ย เดี๋ยวต้องดูด ได้แรงอก ลากันไปก่อนกับคลิป
แมงพลัด
แมงพลัด สำหรับวันนี้
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ